สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มีลายผ้ามาให้ชมนะคะ เป็นงานลูกค้าสั่งทอ นี่เลย ลูกค้าสั่งทอนะคะ ลูกค้าจากจังหวัดสกลนครนะคะ สั่งทอลายนี้ แบบนี้เลยแบบที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ออกดำๆพื้นดำแบบนี้นะคะ ดอกชมพูเหลืองนี่เลย เป็นงานสามตะกอนะคะ เอาให้ดูพัดให้ดูเนื้อผ้าชัดๆนะคะนี่ นี่นะคะ ทอได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะก็จะเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้นะคะ สวย อันนี้เป็นเชิงเทียนนะคะ เชิงเทียนเป็นเชิงด้านเดียว ส่วนใหญ่ก็จะทอเป็นเชิงด้านเดียวนะคะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นเส้นตรงธรรมดานะคะ งานสามตะกอนะคะ ผืนนี้ราคา 1,790 บาท อาบน้ำยาบวกเพิ่มอีก 40 บาทนะคะ 1,790 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งเพิ่มติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0945015588 นะคะ 0945015588 นะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็อยากให้ติดต่อมาทางนี้เลยนะคะเผื่อมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมได้ ก็จะได้ตอบได้ง่ายขึ้นนะคะเป็นไหมสามตะกอนะคะ งานสามตะกอ นี่เลยให้ดูไกลๆ สวยนะคะแต่ผืนนี้ลูกค้าไม่ได้อาบน้ำยานะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากอาบน้ำยาเพิ่ม ลายไหนก็ได้อาบน้ำยาเพิ่มก็บวกเพิ่มอีก 40 บาทนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็พามาชมผืนนี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาชมอีกลายหนึ่งนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ